ชาวลพบุรีคึกคัก รวมพลคนนุ่งโจงห่มสไบ แต่งไทยสายย่อ เปิดตัวเชิญนักท่องเที่ยวร่วมแต่งไทย มาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ครับ ช่วงเย็นวันที่ 17 มกราคม 2567 ที่บริเวณสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศน์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม รวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ครับ โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งนักเรียนนักศึกษา และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า 500 คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ ซึ่งทุกคนแต่งกายด้วยชุดไทย นุ่งโจงกระเบน และห่มสไบ ร่วมกิจกรรมเต้นแอโรบิก และรำไทยประยุกต์ ประกอบดนตรีตามจังหวะอย่างสวยงาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เดียวในโลก โดยเฉพาะไฮไลท์ในช่วงท้าย ผู้ร่วมกิจกรรมได้ปล่อยสเต็ปฟรีสไตล์กันอย่างสนุกสนาน แบบแรงไม่มีหมดทีเดียวครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า กิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์แต่งไทยทั้งเมือง ก่อนถึงวันงาน เป็นเวลากว่า 1 เดือน เพื่อเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี และสืบสานวัฒนธรรมการแต่งไทย โดยใช้ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการรับรู้เรื่องการแต่งไทยในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ยังเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาแต่งไทยเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งงานดังกล่าวจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ อาทิการแสดงแสงสีเสียง ประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุค รวมทั้งการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ และดวงไฟที่สวยงาม ตามจุดต่างๆ สุดยิ่งใหญ่ตระการตา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทย ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยครับ